โอเคครับก็สวัสดีทุกคนและผู้เล่น CounterSide ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็คงจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะนะครับนอกจากการเปิดกาชาฉลอง300 ซับนั่นเอง ส่วนกิจกรรมนะครับอาจจะกักไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่ารอบก่อนตอนที่เล่น200 ซับเนี่ยไม่มีคนเล่นเลย <laughs> อันนี้ก็น่าเสียใจอยู่นะครับผม ซึ่งพวกกติกาหรืออะไรเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่บอกว่าฉลองซับย้อนหลังได้นะครับผม แต่อย่างไรก็ดีครับก่อนจะไปรับชมเนื้อหาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปเข้าเนื้อหาคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับเราไหมนะครับก็สูตรเปิดกาชาเช่นเคยนะครับกดยกเลิก5ครั้งแล้วก็กดเปิดไปจังหวะนี้ และเหมือนว่าจะยืนกัน3คนอีกเช่นเคยนะครับผม ลากลงสักนิดนึงเพื่อเช็คว่าจะเป็นสีอะไรเป็นสีฮะเดี๋ยวสีทอง เดี๋ยว
관리국의 명을 받아 귀사를 지원하게 되었 습니다.
จะมา 10โลแรกอย่างนี้เลยเหรอ
이 검으로 뭐든 요리해드리죠.
Oh what the hell เฮ้ยปกติอ่ะมันเปิดแล้วมันไม่ได้ใน10โลแรกนะแต่แบบ เฮ้ยออกไวดีวะ หรือว่าตู้นี้เขาจะตั้งใจเอาใจคนที่รอเมตาทหารแดงมาอย่างยาวนาน มาครับครั้งที่2ครับผม ก็สูตรเดิมนะครับผม ยืนกัน3คนอีกแล้วก็ต้องมารุ้นอีกว่าเป็นสีม่วงฮะเดี๋ยวทองอ่ะ โอ้ชินัสึเดี๋ยว
저와 인연이 닿은 분이
ชินัสึ
당신이셨군요.
คงจะมาแค่ตัวเดียวแต่อะวะเดี๋ยวยังฮาริม
바람을 따라 이곳 에 닿게 했습니 다.
ฮะ
나나하라 가문 의 당주로서
what support top tier 2 ตัว
인사 드립니다.
กับพลไรเฟิลอะไรวะพลไรเฟิลองค์การบริหารโลกไปกดรอบต่อไปดีกว่า รอบนี้จะยืนกันกี่คน ยืนกัน3คน เช็คแป๊บหนึ่ง โอ้ อะไรเนี่ยซิเวีย
반가 워. 반가워. 나를 찾았다던 사람이 당 신이지?
น้องก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ใช้ได้นะครับผมเพราะว่ามี
마 를
stun หมู่นะครับ
거야.
ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผม แต่เดี๋ยวเรามาเปิดเช็คดวงของเรากันดีกว่านะครับกดไปแล้วครับที่1ใบ และเหมือนว่าจะยืนกันแค่2คน เจลีซูยอนกับหัวหน้าแผนกการเงินอ่ะเดี๋ยว ก็ตามสภาพนะครับผมไม่มีแสงอะไรเลย เรามาเช็คกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ บูชายันไป4ครั้งนะครับแล้วก็กดไปเลยครับผม รอบนี้ก็ยืนกัน3คนเช่นเคยนะครับผม เปิด10ครั้งมีโอกาสมากกว่านะครับแล้วก็เปิดเช็คดูและเบิดว่าจะเป็นสีม่วงแท้นะครับผม ยูจิน อารักเน่ <laughs> มียา จริงๆผมลุ้นให้ไอ้เจ้าพลโลองค์การบริหารโลกออกมากกว่านะครับแต่ออกเป็นคุณลุงแทนซะงั้น <laughs> รอบสุดท้าย ความหวังอันน้อยนิด แล้วจะได้เป็นอะไรโอ้ยิงคนเดียว โอเคไม่หวังอะไรแล้ว <laughs> แสงสีขาวสว่างจ้าเลย โอ้โห หามาเพิ่มนะครับก็เหมือนว่าจะได้มา9ใบแล้วก็เปิดกันอีกครั้งนะครับผมจัดไปครับ9โร และเหมือนว่าจะยืนกัน3คนอีกเช่นเคยนะครับผม คงต้องลุ้นแล้วนะครับว่าให้ออกเป็นพลโล่แต่ก็เป็นแสงสีม่วงนะครับและเหมือนว่าจะเป็นแบ็คเทล โอ้ยเจควอลเกอร์ ใครวะเนี่ยอ๋อลีจิน <gasps> ไม่ออก รู้สึกแบบ อยากเปิดให้มันครบอ่ะแต่มันไม่ได้ก็เปิดเพิ่มอีก2ครั้งนะครับผม และเหมือนว่าจะยืนคนเดียวอีกแล้ว ครับผม ก็ตามสภาพนะครับ นี่ก็ไปหามาเพิ่มอีกแล้วครับ3ใบก็จะเอาให้ได้ และเหมือนว่าเปิดไปแล้วจะยืนกันกี่คน มารอดูกัน มาแล้วคนแรกอ๋อยืนกัน2คน แต่ว่า <laughs> โอ้ยไม่ออก <laughs> เพชรไป เรียบร้อย450เมตร และเหมือนว่าจะยืนกัน2คนอีกแล้ว แล้ว2คนนี้จะทำให้เราดวงดีหรือไม่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาสรุปผลของการสุ่มกาชาครั้งนี้เลยนะครับผม ก็บอกได้เลยนะครับว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะได้รับนักดาบองค์การบริหารโลกนาราฮาราชินัตสึและยังฮาริม ก็บอกได้เลยนะครับว่าโคตรคุ้มเลยนะครับไหนจะได้ support top tier ทั้ง2ตัวมาอีก แต่อย่างไรก็ดีนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีพลาดประการใดหรือให้ข้อมูลอะไรผิดไปกับผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคครับ see you แล้วเจอกันครับทุกคน